สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเคสเสริมจมูก Open Recon by หมอต้นนะคะ เคสนี้เป็นเคสเสริมใหม่ คุณบีบีได้เลือกเสริมจมูกแท่งแรกที่ Pmed คลินิก เรามาฟังบทสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมากใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาข้อมูลมันเยอะมากหลายที่มาก จนแบบเป็นกังวลค่ะ จากนั้นเพื่อนค่ะก็แนะนำที่พีเมดให้ พอเข้าไปดูในเพจแล้วก็เข้าไปดูโปรไฟล์คุณหมอเท่านั้นแหละ คือตัดที่อื่นออกจากในหัวหมดเลย แล้วก็พุ่งตรงมาที่นี่เลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาตัดสินใจไม่นานไม่นานเลย เพราะว่าคุยกับคุณหมอปุ๊บตัดสินใจทำกับที่นี่ทันที เพราะว่านอกจากที่คุณหมอจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือให้คำปรึกษาดีมาก แล้วก็คลิกกับความต้องการของเราดีมาก คือเอารีวิวที่มีในเพจของคุณหมอค่ะ เสร็จแล้วก็มาให้คุณหมอดูแล้วคุณหมอเขาก็
ของเราเนี่ยจะมีข้อจำกัดนิดนึงตรงนี้นะคะ
ดูให้แล้วก็ คือเหมือนคลิกกับคุณหมอมาก แล้วก็พอปรึกษาคุณหมอปุ๊บอะไรเงี้ยคุณหมอจะรู้ใจเราเลยว่าแบบ
ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องดึงขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็
เราอยากได้แบบไหนเราต้องการแบบไหน
ดึงไอ้ล็อก
แล้วก็
นี้ออก
โครงหน้าเราอะค่ะเหมาะกับทรงจมูกแบบไหนค่ะค่ะ
ให้มันยืดได้ เนาะ
ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ แล้วก็ทรงที่บีบีชอบนะคะ ก็เป็น slope ปลายธรรมชาติค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเข้ากับหน้าตัวเองมากนะคะ ตอนนี้รู้สึกแบบพอใจมากค่ะ รู้สึกแบบ happy มาก จริงๆ แค่ สิบสี่ วันแรกอะค่ะ ก็รู้สึกแบบ happy แล้ว คือหลังจากทำเสร็จคือคือ แค่แบบว่า ตอนที่เฝือกอยู่ที่บนหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูว่าสวยแล้ว พอแกะเฝือกออกวันแรกที่มาตัดไหมอะค่ะ ก็คือครบ เจ็ด วัน จากนั้นก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนดู เพื่อนบอกโอ้โห สวยมาก แบบโกมุนยองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะที่นี่ดีมากตั้งแต่แอดมินเลยค่ะ ก็คือพอทักแอดมินมาแอดมินจะใส่ใจดีมากนะคะ แล้วก็คุณหมอให้คำปรึกษาดีมาก และที่สำคัญค่ะที่เนี่ยให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะมาปรึกษาคุณหมอก่อนก็มาได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทักแอดมินมาได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวการเสริมจมูกครั้งแรกของคุณบีบี by หมอต้นค่ะ เทียบหน้าตรงนะคะ ก่อนทำเห็นรูจมูกชัดเจนเลย หลังทำเนี่ยถ่ายหน้าตรงไม่เห็นรูจมูกแล้ว เสริมโหงวเฮ้งนะคะ เก็บซับมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ จมูกยาวขึ้นละมุนขึ้นนะคะ เกาหลีสุดๆไปเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเคสเสริมใหม่ของคุณบีบี หน้าเกาหลีละมุนขึ้นมากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากมีจมูกปังๆ ดูหน้าเด็กหน้าละมุนมากขนาดนี้ ก็สามารถทักไลน์มาที่ แอท พีเมด ได้เลยนะคะ